สวัสดีจ้า ฝนพาตำตีนไก่นะจ้ะเมนูคำขออีกแล้วฝนมีอ่ะ ถาดพริกมะนาวนะจ๊ะมะเขือเทศแล้วก็มีใส่ฝนใส่ต้นหอมน้ำเนาะเพราะว่าฝนว่ามันคาวฝนก็เลยใส่ซื้อแหละจ้ะ ใส่หอมเปรย์แห้งสิแซ่บ <laughs> เอาพริกกับกระเทียมลงไปก่อน แล้วก็ฝนตักผงนัวใส่เลยได้จ้ะตำฝนตำผงนัวพร้อมกับอ่ะพริกกระเทียม ใส่หลายจักหน่อยจ้ะมันจะได้นัวๆ <laughs> แล้วก็น้ำตาลนิดนึง ฝนมากินเปรี้ยวหวานแต่ว่าตำตีนไก่ฝนสิใส่พริกหลายนะจ๊ะ มันบ่เผ็ดมันสิบ่แซ่บเนาะตีนไก่มันขาวอหย่างที่ขาวๆฝนมักเผ็ดๆพริกอะเป็นตาย้านจักหน่อยนะ ตำตีนไก่ พริกแหลกแล้วนะจ๊ะปรุงกันไปเนี่ยพริกกระเด็นติดมือแซ่บได้จ้ะเนี่ย พริกติดมือเนี่ย ใส่ มะเขือเทศกันจ้ะ มะเขือเทศฝนใส่สองหน่วย ถ้าหน่วยน้อยๆฝนใส่เป็นสิบ <laughs> หน่วยใหญ่แบบสี่กะสองลูกพอจ้ะ มะนาว เปรี้ยวๆแล้วจ้ะตำตีนไก่เอา เปรี้ยวเผ็ดหวานไปเลย เอา อย่าเพิ่งลงสิลูกยังบ่ได้บีบ มะนาวหน่วยหนึ่งเลยจ้ะหนึ่งลูก อาจจะน้ำปลาร้ามื้อนี้ฝนใช้ของใหม่นะฝนบ่ได้กินของแม่วาด หลายมื้อแล้ว มันหมด แม่วาสนาจ้ะมันเบิด อยู่นี่หาซื้อยากอยู่ใส่สองช้อนก่อนจ้ะ เพิ่นนัวคักอยู่ เบ้ยเสียงลูกชายนะ ได้ยินป่ะจ๊ะ <laughs> เสียงลูกชาย เข้ากล้องยังคัก เดี๋ยวเราใส่ตีนไก่จ้ะ ไก่ใส่ลงไปเลย ตีนไก่ยังร้อนๆอยู่เลยจ้ะเนี่ย เอาฝนกับใส่ต้นหอมลงไปพร้อม ใส่ลงไปเลยจ้ะ มาได้จ้ะ น้ำลายไหลแล้วตอนเนี้ยหิว <laughs> ตำคักบ่ได้จ้ะมันเต็มโคกมันล้น สวัสดีจ้ะ วันนี้ฝนมาหาอีกแล้วจะฝนพากินเป็นตำตีนไก่นะจ๊ะเป็นเมนูคำขอเพิ่นขอมาแตะโดนแล้วจ้ะตำตีนไก่มื้อนี้ได้เฮ็ดนะจ๊ะมื้อนี้ อ่าสะดวกมากเลยก็เลยได้เฮ็ด <laughs> ต้มตีนไก่ประมาณตุนนะจ๊ะตุนประมาณสองชั่วโมงครึ่ง ก็คิดว่าสิเปื่อยดีอยู่จ้ะแล้วก็เมนูอีกอ่าเมนูคำขออีกหลายๆเมนูเดี๋ยวฝนทยอยเฮ็ดให้ได้จ้ะ ที่อ่าถ้าฝนบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อก็ทวงได้นะทวงได้จ้ะฝนขี้ลืมฝนบ่ได้จดใส่สมุดนะจ๊ะเมื่อวานนี้ฝนเพิ่งจดได้จักจักเมนู สองสาม เมนูมั้งรวมทั้งตำตีนไก่พร้อมนะจ๊ะมันมีในตู้ ก็เลยพอดีเลยจ้ะมื้อนี้ฝนก็มีน้ำเขียวนะจ๊ะแก้เผ็ดเพราะว่าตำตีนไก่ฝนสิเผ็ดจักหน่อยมื้อนี้ มันเป็นตีนไก่มันสิคาวๆแล้วจ้ะมันต้องแบบเอาเผ็ดแก้แล้วก็มีอ่า ยุงบินผ่านหน้าฝน <laughs> แล้วก็มีอ่าแก้วมังกรนะจ๊ะไว้ถ้าแก้เผ็ด อืมแก้วมังกรเย็นๆจ้ะแก้วมังกร แก้ว <laughs> ลิ้นรัวแก้วมังกรแช่ตู้เย็นจ้ะมาฝนขออนุญาตกินตำตีนไก่จ้ะกินน้ำฝน มาผู้ใดมัก ผู้ใดขอได้จ้ะ ผู้ใดขอตำตีนไก่ถ้าเบิ่งอยู่กะรายงานโตได้นะจ๊ะว่าผู้ใดเป็นคนขอ <laughs> ขออนุญาตจ้ะ อืม มันก็สิ กินยากจักหน่อยนะแต่มันก็สิมันม่วนจ้ะมันว่าซั่น <laughs> อืม มาจ้ะแม่ เอิ้นแต่แม่ดอกบ่รู้แม่กินเป็นบ่ อ้ายกับพ่อก็สิบ่เป็น <laughs> ปลาไก่ปลาใหญ่นะจ๊ะตีนไก่ อืม บ่ได้กินโดนจ้ะแซ่บ กินตำตีนไก่เสียเวลาได้กินผักเนาะนี่ มีแต่เวลาขายกระดูก แซ่บจ้ะเผ็ดอยู่ พริกจากหน่วยบ่ฝนบ่ได้นับแต่บ่ถึงสิบหรอกนะ ที่ฝนพาตำมาจ้ะ คล้ายกระดูก ปานงูเหลือม มาจ้ะแซ่บ ฝนตำตีนไก่แค่ครึ่งโลแล้วจ้ะถ้าโลนึงฝนจะกินบ่เบิดมันสิอิ่มก่อน เพิ่มคอลลาเจน เท่าแล้วจ้ะ พี่เพิ่นว่ากินตีนไก่แล้วคอลลาเจนหลาย เอาเหียปาก เผ็ดจ้ะขอน้ำจักหน่อยกัน เสียงอื่นน้ำนะ น้ำตาคอเบาเลยจ้ะเผ็ด <laughs> โอ้พริกเผ็ดแฮง ตีนไก่มันจะตีนอ้วนๆจ้ะ มีน้ำอยู่ <laughs> จุ่มน้ำกัน คันเปื่อยกว่านี้มันสิบ่ได้มันสิบ่ได้แห้งจ้ะ มันสิกินง่ายโพดมันบ่ม่วน <laughs> เพิ่นเอาผักสลัดมาฟ้าวเลยมื้อนี้ มันกินบ่ได้ เผ็ดเผ็ด มาจากแก้วมังกร อืม หวานดีจัง คำใหญ่ <laughs> ผู้เพิ่นขอมานะจ๊ะว่าตำตีนไก่เพิ่นบอก ขอตำตีนไก่ล้วนๆว่าซั่นบ่ใส่หยัง ก็เลยจัดให้เพิ่นจ้ะตามใจเพิ่น ตามใจปานนี้บ่ฮักจักสิวางไหนนะจ๊ะเนาะ <laughs> เรียกคะแนนแล้ว <laughs> อืม เราดูน่าคักอยู่ ต้องเสียงเด็กหน่อยคุย อืม แซ่บจ้ะ หั่นตีนไก่ขั้น จิ้มต้มตีนไก่เปื่อยๆนะจะจิ้มใส่กับอ่าน้ำพริกกระพงกับแซ่บนะ ที่พี่เพิ่นบอกฝนนะเฮ็ดขนมจีน ตีนไก่แล้วก็มีพริกกระพงพร้อมมาจิ้มแซ่บแซ่บจ้ะ กินเบิดเป็นแถบๆ ฝนกินตีนไก่หลายปานนี้นี่ ตื่นเช้ามา ผิวดีแต่น่ายละจ้ะ คอลลาเจนเพียบ เลยมันตีนไก่สิขึ้นมาแทนตีนกากับบ่จักดอกว่า <laughs> หยอกหยอกนะจ้า อืม คนก็คักอยู่ดอก เรื่องกวนคนนี้ก็ได้ จุ่ม จุ่มน้ำจ้ะ ก็เผ็ดอยู่ แต่หังมาก ขมบักนาวหน่อยหน่อยจ้ะ บักนาวไม่ขม เกี่ยวบ่จากบักนาวแช่ตู้เย็นโดน หรือว่ามันขมมันเอง ใครมีสวนมะนาว เพิ่นกำมังกรก็อยากกินจ้ะ มันหวาน อืม แซ่บจ้ะมาเด้อจ้ะ ไอ้ไส้หัวเอิญ ไส้หัวเนี่ยบ่แม่นนะจ้ะ มีคำสิเว้า แซ่บแบบเหงาเหงา เสียดายนะฝน จำชื่อคนอ่าผู้ที่เพิ่นขอเมนูบ่ได้จ้ะ บ่ได้เอิ้นบ่ได้เอิ้นกิน บ่เอิ้นก็กินเลยแล้วจ้ะ อยู่ใกล้ๆหน้าจอนึง <laughs> หยิบเอาโลด เวลาก็แล่นไวจ้ะ กินแข่งกับเวลา แก้เผ็ด บอก มาจ้ะ แก้วมาก่อน มือฝนเปื้อนทั้ง หกนิ้วเจ็ดนิ้ว เดี๋ยวฝนไปก่อนนะจ๊ะ เหลือเบอร์กี้เหลือเบอร์กี้อันจ้ะแต่ว่าต้องไปก่อน เวลามันแลนไว้พด อืมติดจุดติดนิ้ว <laughs> ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณที่ขอเมนูอ่าตำตีนไก่มานะจ๊ะ แซ่บใจกินมวนฝนเป็นคนมักแทกตีนไก่อยู่แล้วนะ ได้เมนูนี่ก็ถือใจแล้วจ้ะมวนคัก เผ็ดจ้ะ <laughs> ขอบคุณหลายนะจ๊ะขอบคุณที่ขอบ ขอบคุณหลายๆขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนะจ๊ะขอบคุณที่กดติดตามให้ฝนขอบคุณที่กดไลค์และก็กดแชร์ให้น้องนะจ๊ะ ขอบคุณที่สนับสนุนมาเลยตลอดนะจ๊ะขอบคุณมากๆเลยค่ะเดี๋ยวฝนไปจ้า เดี๋ยวฝนไปก่อนจ้าขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ